เออ อ่า
มันมีกล้องอ่ะมีกล้องอ่ะ
อ้าวรู้แล้วแมทไอ
มีกล้องใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ดิกล้องมันอีกตัวนี่ไม่ใช่
แมสไอว่ะ
คนละกล้อง
อันนี้กล้องแบบไหนอะ
กล้องถ่ายรูป
กล้องแบบโจเซฟเหรอ
อืมโจเซฟใช่
มันเห็นกูแล้ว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 
ทำไมมันตึกตึกตรงนี้อ่ะฉันไม่เข้าใจเลย
<laughs>
โอ้ย
ก็เมื่อเป็น
สถานการณ์ไม่สู้ดีเลย
เป็นคนรับเคราะห์แทนกูสินะปกติไอ้นั่นเวลาวิ่งหนีใครมันจะโดนลากใส่หนึ่งคนตลอดเลย
โดน
สาวน้อยอยู่กับฉัน
ไม่พ
นักบวชหญิงไปแล้วโดนฟาดไปแล้วหนึ่งที
ี่โดนตี อย่าอย่าทำหนูเอิร์ธช่วยพี่ด้วยเอิร์ธ
แล้วทำไม
มันทำลายเพื่อนฉันน่ะ
เอิร์ธพี่ไปแล้วเอิร์ธ
มันต้องโดน
ทำไมนักบวชหญิงโดนตีแล้วมัน
มันสตันไปแล้วอ่ะ
มันไม่ครึ่งหลอดมันกลายเป็นว่าเกือบเต็มหลอดเลยวะน่ะ
ไม่รู้
โอ้
เอิร์ธ
โอ้ยไปช่วยยังไงอะมันล้มเลยวะน่ะ
เหี้ย
ช็อกสุดขีดอ่ะ
ว่าแปลก
คือว่าแปลก
ๆเน็กมาหาที่ฮิวก่อน
ๆได้ได้เดี๋ยวกูรีบไปหา
ฉันไม่เข้าใจทำไมล้มไม้แล้วฉันอยู่ฝั่งเดียวกับมัน
รับสายนะครับโทรแล้วรับด้วยครับ
ไม่ไม่มีผนังไม่มีผนังครับดิ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
โอเค โอเคสวย
อ่ะ
ว่าไง
เฮ้ย <laughs> กูจะฮิว
เฮ้ยกีไปช่วยเอิร์ธก่อนนะเดี๋ยวมันเลยเฟสหนึ่งนะ
เฮ้ย
ก็มันมีคนไปช่วยนะเนี่ย <laughs> กูต้องไปแล้วแหละ
เรียบร้อยอ่ะ
โอ้โห
กูต้องไปแล้วแหละตอนแรกว่าจะแบบเออสาวน้อยไปช่วยโอเคกูต้องไปแล้วแหละ
โคตรเหี้ยเลย
ช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยอ่ะ
มาช่วยแล้ว
มาช่วยหน่อย ฉันจะตายแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ
กำลังไปช่วยทุกคน
กำลังไปช่วยทุกคน
ฮีหน่อยได้ไหม
อุ้ยอ๋อเข้าภาพถ่ายมาแล้ว
เออ
ถ่ายแล้ว
เด็กกูไปช่วย กูช่วยสาวน้อย
มันไล่มึงกันแหละ
เฮ้ย พอมึงมาช่วยสาวน้อยหน่อยมันไล่กูมันเล็งกูเอามึงเดินสวนแล้วกูเชียร์แล้ว
พี่พี่ พี่ พี่ เออ
เออ
โอ้โหตรงนี้มีเป็นล้านคนเลยอ่ะ
ไม่นะโถเว้ย โถย ตรงไหนดีวะ
พี่พี่อยู่ไหน
เอิร์ธพี่ฮิวเอิร์ธอยู่
พี่ เรา นิ่งๆไว้
เฮ้ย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 
ดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยคุมแมลงเพลินคุมแมลงเพลิน
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เออ ไปไปช่วยเราหน่อย
เออ
ไปเลยไปเลยสาวน้อย
ไปเร็วไปเร็วอ่ะ
ไปเร็ว
กูนั่งที่เดิมแทน
ได้ตัวรับตีแล้วอ่ะ
คุมแมลงเพลินดูหันกล้องไปโจเซฟมึงเดินไปทางนี้เฉยเลยทางนู้นตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไป
เอ้า
เอาเอา ช่วยสาวน้อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผม
โจเซฟเฝ้ามึงไหมคี
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าแต่มีรอยเท้าอยู่ หายแล้วจางแล้วรอยเท้าจางแล้วไปทางนู้นแล้ว
มันมามันมาเอาตัวสาวน้อยไปแล้วอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
พี่
โอ้พี่แม่งโคตรนักช่วยวะที่มันใส่
เอาตัวสาวน้อยไปแล้วสาวน้อยตายแน่เลยอ่ะ
ช่วยเหลือ โอ้
ผมต้องไป
ย
ผมไม่รอดแล้ว
ลาก่อนสาวน้อย
กดไม่ได้
ทำไมมันถึงรู้ว่าสาวน้อยอยู่ตรงนั้นวะ ไม่เข้าใจเลย
กด skill ไม่ได้กูด่าเพิ่งเก็บเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะมาอย่างนี้
มันไม่ได้อยู่ที่ผม ผมกำลังปั่นเครื่อง
พี่ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ตรงไหนก็อยู่แต่มันไม่ใช่พี่แน่นอน ใครใครหัวใจไม่เต้นบ้าง
ผม
ผม
โอเคเดี๋ยวพี่จะโทรไปหาเออ
ผมเต้นแล้ว
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
<laughs> ผมเต้นแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาคี
กลางแมป
คีรับสายหน่อยคี
ยังไม่ขึ้นเลย
พี่โทรหาผมทำไมอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูโทรผิดคน
<laughs> โทรอะไรของมึงเนี่ย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเบอร์คล้ายกัน
แม่งเอ้ย ใส่เบอร์ผิดอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเราก็แม่งจะเจ็บเจ็บเจ็บคู่หมดเลยโดนตีคนละฮิตก็ตายหมดแล้วเนี่ย
พี่ผมปั่นหนึ่งเครื่อง
ปั่นอยู่สองเครื่อง
กูตาย
ขอบคุณมากคี เออเราต้องเร่งปั่น
เฮ้ยแกทำลายเพื่อนฉันน่ะ
เฮ้ยเออเราต้องไปช่วยเหลือเหลือคี
ผมกำลังไป
โอเค
ปวดหัวมากเลยนะ
ผมกำลังไปพี่
มันไปแล้ว
ผมควงกระบอง
มันไปที่เครื่องอีกฝั่งแล้ว อุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปเอิร์ธไปห่างแล้วไปห่างแล้ว
ขี่ฉันกำลังไป เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้ว
คี
เฝ้ามันเฝ้า
เฮ้ยมันเห็นกูมันต้องเห็นกูมันต้องเห็นกูก่อน
เฝ้า
พี่มันอยู่กับผมอ่ะ
โอเคพี่กำลังไป
มันอยู่กับผม มันมันอยู่กับผม
เฮ้ยมันอยู่กับพี่
มันอยู่กับผมแล้ว
มันอยู่กับพี่
มัน
มันอยู่กับพี่
พี่ช่วยเลยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้ต้องช่วยแล้ว
โอเคช่วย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 แล้วช่วยแล้ว
มันอยู่สองคนได้ยังไงวะ
ช่วยแล้วโอเคดีมากดีมากเออ พี่ผมเก้าเก้าแทงให้หนึ่งทีได้ไหมผมเก้าเก้าเออ คือไปเลย
เยอะเออ สู้ชีวิตชิบหาย
ฉันทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
ฉันจะไม่ลืมนายเลยเอิร์ธนายคือพระเอก เฮียนักกีก็โดนมือกูอยู่คนเดียว
กูกูไม่น่าเลย
พี่เน็กพี่ต้องวิ่งหาทาง
ไม่น่าไม่ ไม่น่าคิดใช้แมลงเลย
ผมจะวิ่ง ผมจะวิ่งหาให้นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยทางออกทางออกจ๋า
เอาละครับความสนุกนี้ได้เริ่มต่อ
โถ่เว้ย โถ่เว้ยทางออก
ผมกำลังวิ่งหา
หุ้ย
พี่เจอท่อไหม
ไม่เจอเจอแต่หีไม่เจอ
เจออะไรนะพี่เจอเจออะไรนะ
เจออะไรนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ผมผม
เบาๆเบา
แล้วพี่จะไม่ให้ผมตะโกนได้
ไม่นะ
แปลก
ยังไงในเมื่อมันเป็นอย่างนี้
เราไม่น่าเจอกันเลยอ่ะ
โอ้ย
แปลก
เราจะเจอกันได้ยังไงเนี่ย
กูไม่ไหวแล้ว กูจะรั่ว
ที่พูดอะไรออกมา
นั่นน่ะสิ
เจออะไรไม่เจออะ
เออ เจออะไรไม่เจอ
แล้วทำไมแต้มกูสามพันห้าเนี่ย
มึงยังไม่พอไง ยังเก่งไม่มากพอ